สถิตินับหนึ่งใหม่เด้อบาดเด้อ เพราะว่าปี 6 อันนี้ของคุณแม่เพิ่นนี่ อันนี้มันเป็นสูตรที่สอง สูตรหลักสิบนะคะ ฉบาสิเริ่มเก็บสถิติ อันนี้เป็นสถิติเก่าของแต่ละสำนักนะคะ ในปี 67 นะคะ เข้าดีเดินดี มีทั้งผิดทั้งถูกค่ะละนี่ อันนี้เป็นเลขวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวของชบานะคะ สูตรนี่ล่ะ เดี๋ยวสิมาปล่อยให้นะคะ กลับเข้ามาเดินดีถึง บ่ได้ลงมานี่สี่งวดห้างวดแล้วเนาะของชบาเนาะ เข้าดีคือเก่าค่ะนะคะ สูตรนี้ยังเดินดีนะคะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้นะคะ แต่ว่าสถิติในปี 67 นะคะ มันก็สิ้นสุดหน้ากระดาษไปหลายสำนักแล้วล่ะนะคะ ชบาก็จะขออนุญาตเอาทิ้งก่อน อันนี้ของปูเรื่องนกท่าเนาะ อันนี้หลักหน่วยของคุณแม่เพิ่น หลักหน่วยล่างนะคะ ชบาว่าสิเริ่มเก็บสถิติใหม่ในปี 68 ให้ทุกคนนะคะ บอกง่ายๆเลยนะคะ จะเริ่มเก็บใหม่ เพราะว่ามันค่อนข้างสิหลาย ชบาเวลาบ่แม่นหยังเด้ เวลาชบาไปแล่นรถอะ ชบาแบกใส่กระเป๋าไปนำเบิดเด้ค่ะ อุปกรณ์นี่เก็บไปนำเบิด บ่ได้เอาไปแต่นำขากล้องหั่นล่ะนะคะ แต่ละมันก็บ่มีหม่องสิอยู่นะคะเนาะ หน้ารถเนาะ จักแม่นหยังแหน่ จักเสื้อผ้า จักอันกระติบข้าว จักห่อข้าว จักติกน้ำแข็ง จักสาด จักอูเป โอ้ย สารพัดอย่าง อ่ะ เข้าเรื่องกัน มื้อนี้มาเสนอในหลักสิบล่างนะคะ สูตรหลักสิบบนนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่หนึ่ง เราจะปล่อยสูตรที่หนึ่งกันก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เพราะว่าหลักหน่วยเราก็สิลงให้สองสูตรคือเก่านะคะ หลักสิบเราก็จะลงสองสูตร หลักร้อยเราก็จะตามต่อ แต่ว่าหลักหน่วยงวดเมื่อกี้มันบ่มานะคะ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งมันหลุด เพราะว่ามันชนกันไปที่สี่อยู่ค่ะ แต่ว่าสี่บ่มาเนาะ มันมาผิดตัว บ่แม่นตัวชน คือสาม หลักหน่วยก็จะตามสองสูตร หลักสิบก็จะตามสองสูตร คือเก่าคือเดิม อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อน อันนี้เป็นสถิติของตัวนั้น ขอแสดงความยินดีนำผู้ที่โชคหมานนำแม่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากให้ค่าสมุดปากกา หรือว่าอยากเฮ็ดบุญนำฉบา พร้อมเพย์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ โอนพร้อมเพย์บ่เป็น ฉบาสิปักหมุดอันบัญชีธนาคารไว้ให้ อยู่ใต้คอมเมนต์เด้อนะคะ จะปักหมุดไว้ให้นะคะเนาะ ก็คือผู้ใดอยากร่วมบุญหรือว่าอยากให้ค่ากาแฟน้ำชาของคุณแม่เนาะ ให้ตามเบอร์พร้อมเพย์นี้เลยค่ะเด้อ ฉบาบอกแล้วนะคะ หลายคนบอกว่ามันหลายโตนี่ เลข 15 คู่นี่ 15 คู่ตัวตรงนี่ ถ้าเฮาเป็นนักอันลงทุนนะ คุณพ่อคุณแม่ เฮาเห็นกำไรอยู่แล้ว กำไรจะน้อยหรือว่าจะมาก มันก็คือกำไร มันก็บ่ต่างกันกับเฮาไปขายขนมขายอันนี้ล่ะ ขายขนมคือขายได้สั่นก้อนละ 5 บาทแม่นบ่ ก้อนละ 5 บาท 10 บาท กำไรแค่บ่กี่บาทนะคะ เราก็สะสมกันไป มันก็บ่ต่างกันกับเฮามาซื้อแนวทางตัวเลขนี่ล่ะ คุณพ่อคุณแม่ ได้น้อยดีกว่าเราไม่ได้ บางคนนั่น 15 โตนี่ ซื้อโตละ 100 นี่ ก็ลงทุนแค่ 1,500 แล้วบัดนี้แต่ละพื้นที่มันขายบ่คือกันเนาะ บางพื้นที่ก็บาท 80 บาท 90 บาท 70 แล้วแต่นะคะ มันก็ยังมีกำไรน่ะแหม คุณพ่อคุณแม่เนาะ ถ้าเฮาไปซื้อเลขหว่านน่ะ หว่านแหน่ะ ซื้อแบบซื้อสะเปะสะปะ ซื้อบ่มีที่ไปที่มา บ่ได้กินดอกค่ะ คันเฮาซื้อแบบนั้น แล่นตามสำนักนั้น แล่นตามสำนักนี้บ่ได้นะคะ เฮาต้องยืนเป็นจุดนะคะ ยืนเป็นจุด ขออนุญาตใช้ปากกาแดงเด้อ ฉบาบ่ทันแล้ว มื้อนี้ฉบาบ่ได้ไปแล่นรถนำพ่อน้องภูผา เลยบ่ได้ออกไปข้างนอก แล้วก็ฉบาว่าสิออกไปคาวแลงนะคะ สิเฮ็ดคลิปไว้นะคะ ซื้อมานี่สามแท่งนี่ บ่ทันละพออาทิตย์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หัวแต่ได้ 4 มื้อเบิดแล้วนะคะ ฉบาขออนุญาตใส่ปากกาเมจิกแดง เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ใส่ มันก็เลยยัง เพราะว่าเอามาแค่ขีดเส้นใต้กับวงกลมซื่อๆ ของคุณแม่ เอาไปก่อนนะคะ คุณแม่เพิ่นว่าเดี๋ยวช่วงแลงๆ เด้อ ว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดมาให้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าก็เข้าใจนะคะ เพิ่นติดงานเนาะ เฮาก็รอกันแหน่จักหน่อยเด้อนะคะ ได้สูตรใดมาก่อน ฉบาก็ปล่อยให้ได้รับเบิ่งรับชมกันไปก่อน เพราะว่าที่แน่ๆ แต่ละสูตรของคุณแม่ ในแต่ละงวดเฮาก็ได้มาบ่พร้อมกันดอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ กว่าฉบาสิได้ 10 สูตรหนึ่งมาสูตรสอง หลักหน่วยก็มาเทื่อละสูตร พอได้มาครบทุกสูตรแล้ว ฉบาก็เลยมาจับคู่ชุดใหญ่ชุดเต็มให้ทุกคนเนี่ยนะคะ มาจับคู่ให้ทุกคน ปรากฏว่าก็มีผู้ที่เพิ่นเอาตามความฉบาบอกว่าให้ซื้อเบิดทุกคู่โลด มันจั่งบ่เสี่ยง จั่งใดก็ถืก เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็เล่นไลน์มาหาฉบา เพิ่นก็หมานอยู่นะคะเนาะ หมานนะคะ ก็ดีใจนำ รอบนี้ก็คือเก่านะคะ เดี๋ยวรอแม่เพิ่นส่งมาให้ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเบิดทุกสูตรนะคะ รวมถึงหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวฉบาสิมาจับคู่ให้ทุกคนอีกคือเก่านั่นล่ะนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็น 10 นะคะ เป็นบนเด้อ เดี๋ยวฉบาเปิดเบิ่งก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง ลืมแล้วเด้นี่ว่าตัวไหน แม่เพิ่นส่งมาให้ก็เขียนไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เซียนเพิ่นเริ่มส่งมา เลขดับล่างพ่อกล้วยก็ส่งมาแล้วนะคะ ฉบาก็เริ่มสิกระจายออกไปเทื่อละสำนักเนาะ 1 2 3 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 1 2 3 มื้อนี้วันที่ 17 นะคะ ลงวันที่ 17 ธันวา 67 อันนี้ลงตั้งแต่วันที่ 7 อันนี้ลงตั้งแต่วันที่ 7 ธันวา เห็นว่าฉบาเขียนไว้ ลงก่อนหวยออกแน่นอนนะคะ เขาเขียนไว้นะคะ อันนี้ก็ลงก่อนหวยออกเด้อ หวยหัวตะออกได้มื้อเดียวนะคะ หลักสิบบนค่ะ 10 บน สูตรหนึ่ง ฉบาต้องเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวเอฟซีสิงง มันจะมีสองสูตรค่ะ สูตรหนึ่งคือสามโต สูตรที่สองนี่เป็นหกโต หลักหน่วยก็สิมี สูตรที่หนึ่งนะคะ จะมีสองตัว หลักหน่วยสูตรที่สองจะมีสี่ตัวนะคะ ฉบาสิมาจับคู่ให้ มันจะเป็นทั้งหมด 15 คู่ เดี๋ยวเฮาก็รอเบิ่ง 15 คู่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ว่าคุณแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้ครบทุกหลักแล้ว เดี๋ยวฉบาสิมาจับให้ 15 คู่อีกคือเก่า ให้เฮาได้โชคได้หมานกันนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางเลขดับประหยัดต้นทุนของพ่อกล้วยนะคะ ซึ่งดับประหยัดต้นทุนของเซียนดื้อด้านฉบาลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าฉบาดีใจแล้วนี่ของแม่เกสรมันมาชนกันกับเลขของปู่ 594 แล้ว รอบเมื่อกี้ของปู่ 594 ก็ได้ชนกันกับของแม่เกส บ่ได้ชนนะคะ งวดเมื่อกี้ของปู่ 594 มาสามบน แล้วก็ปู่จับให้ 63 แล้วมันก็มาเข้าคู่กับของคุณแม่เกสรนะคะ 6 กับ 3 จับใส่กันเป็น 63 แล้วก็มาชนกับซองมหาชัยบนเนาะ ซองมหาชัยบนกับ 6 กับ 3 นะคะ บาดนี้ อันนี้ของปู่ 594 ปล่อยมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มันติด 2 ติด 2 แล้วปู่ก็บอกว่าหลักสิบบนคือ 2 นะคะ หลักสิบบนมันเป็น 2 นะคะ ของคุณแม่เกสรมา 10 บน ติดไปที่ 2 นะคะ สรุปว่าบนหลักสิบบนนี่ชนกันไปแล้วสองสำนักคือ 2 นะคะ บัดนี้เฮามารอลุ้นว่าของซองมหาชัยสิมาเป็นตัวใด ของเซียนพรหมอีกเนาะ มารอลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะนะคะ สิได้มาในเฮกันบ่เนาะ อ่ะ สุดท้ายนี่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ